มาครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาปราณแต่ละปราณนะครับผมจะบอกที่นะครับว่าจะต้องไปเรียนที่ไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มจากปราณแรกกันก่อนเลยนะครับที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับก็คือปราณสายฟ้านะครับให้ทุกคนเลยครับวิ่งตามผมเลยนะครับ
Okay.
วิ่งออกมาจากหมู่บ้านใช่ไหม แล้วก็กระโดดขึ้นนะครับ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายครับ ตรงไปตามทางตรงนี้เลยครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆก่อนนะ เราก็กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไปเลยนะครับ นี่ครับพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้ครับเราจะเห็นซอกเขาตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าซอกเขาไปเลยนะครับ พอเรากระโดดเข้าซอกเขามาได้ปุ๊บเนี่ย เราก็เนี่ยครับพอกระโดดเข้ามาซอกเขาแล้วใช่ไหมไม่ต้องตรงไปนะครับเนี่ยเลี้ยวขวาครับจะมีทางให้ไปนะครับ เราก็เจอกระท่อมหลังนึงนะครับ เราก็เข้าไปในกระท่อมเลยแล้วก็จะเจอกับเนี่ยครับ Thunder Training นะครับหรือว่าผู้สอนปราณสายฟ้านะครับ โอเคครับปราณสายฟ้าก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นปราณที่สองเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปราณวาลีนะครับว่าอยู่ตรงไหน ใครที่สงสัยก็สามารถวิ่งตามลายวิ่งผมได้เลยนะครับ ก็ให้เราออกมานะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเลยครับ ข้ามสะพานตรงนี้ครับ ข้ามสะพานตรงนี้เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ หรือจะอ้อมไปขึ้นสะพานอ้อมไปทางนี้ครับแล้วก็จะมาเข้าสะพานตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับเราก็เจอกระท่อมตรงนี้ครับ นี่ครับก็คือ water training นะครับไอ้ water trainer หรือว่าผู้สอนปราณวาลีนะครับ โอเคครับต่อไปเราไปปราณที่สามกันเลยครับก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดู ปราณสัตว์ป่าแล้วกันนะครับ ผมจะเริ่มจากที่ใกล้ๆก่อนนะครับ จนไปถึงปราณที่อยู่ไกลๆ ต่อไปเป็นปราณสัตว์ป่านะครับ วิ่งตรงมาเลยครับ ปราณสัตว์ป่าลักษณะเด่นก็คือเราจะมีสองดาบนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลืมบอกจุดสังเกตไป พอเราวิ่งลงมาเนี่ย เราจะเจอกับร้านค้าตรงนี้ใช่ไหม พอเราเจอกับร้านค้าตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราวิ่งเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยนะครับ ปีนขึ้นไปเลยครับ วิ่งตามผมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่างงก็ลองกอคลิปดูนะครับ พอเราขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็วิ่งลงเลยครับ เราก็จะเจอเลยนะครับ ก็คือปราณสัตว์ป่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปปราณที่ ปราณที่สี่เลยนะครับ ปราณที่สี่ก็คือปราณหมอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าปราณหมอกนี่ต้องต้องวิ่งไปทางไหนนะครับ เปิดปราณวิ่งเลยครับ จะได้วิ่งเร็วๆโอเคครับ เราก็พอเราเจอร้านค้านี้เราก็วิ่งตรงขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ วิ่งตามทางมาเลยเราก็วิ่งลงมาเราเจอทุ่งนาตรงนี้นะครับ ให้เราพอเราวิ่งไปถึงตรงสุดทางเดินตรงนี้ครับ ให้เราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวามาอย่างนี้เลย นี่ครับ มันจะอยู่ต้นนี้ครับ นี่ก็คือผู้สอนปราณหมอกนะครับโอเคครับ เราไปปราณที่ห้าเลยนะครับ ก็คือปราณวายุนะครับ น่าจะเป็นปราณสุดท้ายแล้วนะครับ ที่มีในเกมนี้ เฮ้ย ยังครับ อย่าเพิ่ง ผมลืม ปราณที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูปราณเพลิงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปราณเพลิงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูปราณเพลิงกันเลยนะครับ ปราณเพลิงก็ ให้เราวิ่งออกมาจากหมู่บ้านเริ่มต้นเลยครับ เปิดปราณวิ่งเลยครับ จะได้เร็ว เนี่ยครับ เราก็มาถึงหมู่บ้านที่สองนะครับ ให้เราวิ่งตรงมาเลยครับ นี่ครับ เราก็เจอกับผู้สอนปราณเพลิงนะครับ Flame Training ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ก็สามารถกดเรียนได้เลยนะครับ แต่ต้องตอนที่เราเรียนเราต้องไม่มีไม่ไปกดเรียนกับอาจารย์คนอื่นก่อนนะครับ คือเราต้องเข้ามาถึงแล้วก็ วิ่งมาเรียนเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่ปราณสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือปราณ ก็คือปราณวายุนะครับ ปราณวายุเนี่ยเราก็คือต้องไปทางเดียวกับปราณสายฟ้าเลยนะครับ เราก็วิ่งไปทางปราณสายฟ้าเลยครับ จริงๆผู้เล่นใหม่ก็ <laughs> ผมลืมบอกไป จริงๆผู้เล่นใหม่แต่ยังปีนกำแพงไม่ได้นะครับ ผมก็ ก็คือให้เราวิ่ง เราก็วิ่งตามเนินไปนะครับ วิ่งล้อเนินวิ่งแบบ ที่ที่มันสามารถกระโดดได้นะครับ การที่เราจะปีนกำแพงได้เราต้องเรียนปราณก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะไม่สามารถปีนกำแพงได้นะครับ ผมก็จะวิ่งตามลายวิ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ เราก็มาถึงซอกเขาแล้วครับ ก็เข้าซอกเขาไปเลย เนี่ยก็กระโดดกระโดดไปครับ ตรงนี้มันสามารถกระโดดไปได้ครับ เนี่ยครับ ปราณ สำหรับปราณวายุก็จะไกลหน่อยนะครับ แล้วก็ไปยากนิดนึง เนี่ยครับแล้วก็กระโดดไปตามนี้ครับ เหยียบหิมะกระโดดขึ้น แล้วก็กระโดดตรงนี้ครับ เนี่ยครับ วิ่งไปต่อเรื่อยๆนะครับ พอเราวิ่งขึ้นมาถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวขวานะครับ เราก็เจอเนินหินตรงนี้ เสร็จแล้วกระโดดขึ้นตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ได้เลยครับ รีบมาเจอกระท่อมตรงนี้นะครับ เจอบ้าน เลี้ยวซ้ายมานะพอเจอนี้ก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายมาก็ขึ้นเนินหิมะมาเลยครับ เปิดปานจะได้วิ่งเร็วขึ้นครับ เนี่ยพอเราพอเราวิ่งออกมาจากตรงนั้นนะครับ เราก็ตรงไปเลยครับ งงไหม ถ้างงลองสโลว์คลิปดูนะครับ วิ่งออกออกมาตรงนี้เลยครับ วิ่งลงเนินนี้มาเลย เราก็เจอกระท่อมครับนี่ครับเราก็เจอกับผู้สอนปราณวายุนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับปราณสุดท้ายก็คือปราณจันทรานะครับปราณจันทราเนี่ย การที่เราจะได้มาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับก็คือการที่เราจะต้องเติม เพื่อสุ่มตระกูลใหม่นะครับตระกูลก็คือเนี่ยครับ แคนรีโรนะครับเนี่ยตระกูลก็คือชื่อต่อท้ายเนี่ยครับ การที่เราจะใช้ปราณจันทราได้เราก็ต้องเสียห้าสิบ Robux ในการสุ่มให้ได้ตระกูลสกิคุนินะครับ ซึ่งตระกูลสกิคุนิเนี่ยมันก็มีพิเศษพิเศษกว่าตระกูลอื่นก็คือสามารถใช้ปราณจันทราได้นะครับ แล้วก็มีตระกูลรีเจนอีกอันหนึ่งนะครับหรือว่าตระกูลคัมบาโดนะครับถ้าเราสุ่มได้ตระกูลคัมบาโดเนี่ย เราก็จะมีสามารถใช้ปราณได้สองปราณเลยนะครับก็คือเป็นปราณตะวันหนึ่งปราณ และอีกปราณหนึ่งก็คือปราณที่เราสามารถเลือกใช้ได้ก็คือเราจะมีแปด skill เลยนะครับจากปกติเราจะมีแค่สี่ skill ต้องบอกว่าโกงมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครดวงดีสุ่มได้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ อย่าเผลอไปสุ่มต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดที่จะไปรับปราณจันทรานะครับก่อนจะรับปราณจันทราก็ต้องมีตระกูลสกิคุนิก่อนนะครับ เราก็ให้เราวิ่งออกมาจาก จากหมู่บ้านเนี่ยครับ เราวิ่งออกมาจากหมู่บ้านปุ๊บเราก็เลี้ยวขวามานะครับ แล้วตรงไปเลย โอเคครับสำหรับตระกูลสกิคุนิเนี่ยเราจะขึ้นไปโดยวิธีธรรมดาไม่ได้นะครับ เราจะต้องปีนขึ้นไปเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันอยู่บนเขาเลย มันไม่มีทางแบบว่าเดินไปได้เหมือนตระกูลอื่นนะครับ โอเคครับก็ให้เรา ให้เราปีนขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับ คือให้เรามาปีนตรงมุมมุมตรงนี้ครับ มุมตรงเราจะเจอหมู่บ้านนะครับ มันจะเป็นมุมอย่างนี้เราปีนขึ้นมาตรงมุมนี้ครับ แล้วก็เดินผ่านช่องนี้มา เราเจอกับคฤหาสน์ของหน่วยนักล่าอสูรนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเดินไปข้างหลังคฤหาสน์นี้เลยครับ นี่ครับ เราก็เจอกับผู้สอนปราณจันทรานะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครมีตระกูลสกิคนนี้ก็สามารถกดเรียนเพื่อเรียนได้เลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสอนหาปราณทุกที่ทุกปราณในเกมนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ หรือว่าถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ผมจะทำคลิปสอนออกมาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ